ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครนายกมีอะไรบ้าง ไปดูกัน บูชาศาลเจ้าที่ตายาย ตาจ๋ายายจ๋าขอให้หนูปังปัง บูชาเจ้าพ่อประหลัดจ่าง ตำนานเจ้าพ่อเขาใหญ่ สระน้ำหน้าศูนย์เรามีปลาด้วยนะคะ ไปชมศิลปะบนหอศิลป์ เรามีลิฟต์ด้วยนะคะ ไหว้พระพุทธพัฒนประชานาถ
มีน้ำตกสวยอยู่สาลิกา
ภาพสีน้ำมันบนผ้าใบสวนมะยงชิดละอองฟ้าค่ะ ที่นี่เราเป็นศูนย์ฝึกอบรมชั้นนำด้วยหลักสูตรความรู้และการบริการที่เป็นเลิศ ปิ๊ง จ้าเอ ที่นี่เรามีผลไม้เยอะ
สาลิกาแล้วก็
หวาน ลูกเขียวก็หวานนะเนี่ย มีมังคุด ขนุน กล้วย
นครนายกนั้นอยู่ตรงไหน
ลองกอง มะยงชิด
ไปทางรังสิต
มีที่พักกาสลองรีสอร์ท
135 รถนครนายก
ให้อาหารแพะแม่เมษากับน้องชาไทย
ไอ้ที่สูงๆน้ำเขาเรียกว่าเขื่อน
มีแปลงฝ้ายด้วยนะ ก่อนกลับสักการะกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ที่นครนายกมีน้ำตกมากมาย จะไปสาลิกาหรือไปนางรองอยากชวนน้องไปสาลิกา
เหนื่อยแล้ว ยังพาดูไม่หมดเลย เจอกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย
ไปไหนก็ไป แต่ต้องไปนครนายก